เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ลาบปลาดุก เสร็จแล้ว หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หน้าตาเธอก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟนะคะ ตักเสิร์ฟ เราก็จะตักเสิร์ฟ พอดีจาน คือไม่เอาล้น เอาพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ลาบปลาดุกนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาสะระแหน่โรย สะระแหน่โรยลงไปนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลาบปลาดุกค่ะพี่น้อง มา มาคุย มาคุย มาเด้อจ้ะ มาคุย ลาบปลาดุกนะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ